นี่คือ ห้า ข้อเกี่ยวกับ HPV นะคะที่เราควรจะรู้ไว้เพื่อจะได้ป้องกันไม่ให้มันกลายเป็นโรคร้ายแรงหนึ่งเลยนะคะคือ HPV เนี่ยมันเป็นเชื้อไวรัสที่ติดต่อกันง่ายมาก แค่สัมผัสหรือว่าใกล้ชิดกันเนี่ยก็เสี่ยงแล้ว ไม่ต้องมีอะไรลึกซึ้งนะคะ ก็สามารถรับเชื้อได้ แม้แต่จะใส่ถุงยางนะคะก็ไม่สามารถป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าใครเนี่ยก็สามารถติดเชื้อ HPV ได้ สอง คือคนที่ติดเชื้อ HPV ส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้ตัวค่ะ ช่วงแรกก็จะไม่ค่อยมีอาการ นี่คือเหตุผลสำคัญเลยนะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องไปตรวจคัดกรอง ข้อที่ สาม คือ HPV เนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์ค่ะ ซึ่งบางสายพันธุ์มันน่ากลัวจริงๆ หรือบางสายพันธุ์นะคะ อาจจะทำให้เกิดเป็นหูดที่เรามองเห็นได้ แต่ที่น่ากลัวเลยคือบางสายพันธุ์มันทำให้เซลล์เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเงียบๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดแค่ในผู้หญิงนะคะ ผู้ชายเนี่ยก็สามารถเป็นได้ ข้อที่สี่นะคะ แม้ว่าคนส่วนใหญ่แล้วนะคะ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่ติด HPV เนี่ยมันจะหายเองได้ เพราะร่างกายเรานะคะ สามารถกำจัดเชื้อไวรัสพวกนี้ออกไปได้ภายใน หนึ่งถึงสอง ปี ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะคะ เราภูมิตกเครียดพักผ่อนน้อยเป็นยอดรักนักสูบนะคะ หรือว่านักดื่มในตำนานเนี่ยเชื้อมันก็อาจจะคงอยู่นะคะ แล้วก็ทำให้เซลล์เริ่มผิดปกติได้ สุดท้ายนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยนะคะ ก็คือการไปตรวจติดตามว่าเซลล์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไง คือแนะนำให้ไปฉีดวัคซีน HPV มีใครฉีดวัคซีน HPV แล้วบ้างแล้วฉีดกันกี่สายพันธุ์